เรามากันที่เรื่องของคนบันเทิงที่น้ำใจงามน่ารักนะคะแพทริเซียกู๊ดนั่นเองค่ะ
อืม
ก็ได้มีการโพสต์ภาพว่าเธอเตรียมที่จะบริจาคหน้ากากอนามัยนะคะ 2,500 ชิ้นให้ประชาชนฟรีเลยนะคะ โดยมีการโพสต์ภาพตัวเองเนี่ยที่กำลังแพ็คของอยู่นะคะกับแคปชั่นว่าเตรียมพร้อมเอาหน้ากาก 2,500 ชิ้น ไปบริจาคในอาทิตย์นี้ค่ะ คนไทยเราช่วยกันคนละไม้คนละมือ แล้วก็แฮชแท็กมาว่าฝากร้านได้เต็มที่เลยนะคะอ่ะนะสนับสนุนคนไทยด้วยกันคุณรีบไปฝาก
เฮ้ยเนี่ยชอบ ช่วย <laughs> ดิฉันก็ตามไปเกือบทุกคน คือเอาอย่างนี้ตอนนี้เนี่ยคนในวงการบันเทิงหรือว่าคนในวงการหลายๆท่านเนี่ยก็
ค่ะ
ช่วยกันโพสต์แล้วว่าใคร่
ใช
คือเมื่อก่อนเนี่ยจะเป็นคำฮิตแฮชแท็กว่างดฝากร้านนะคะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยนะคะฝากร้านกันเต็มที่ใครในวงการดนตรีก็ฝากคลิปกันเต็มที่อะไรแบบนี้เพื่อเป็นหนึ่งในตลาดในการแบบโชว์ฝีมือ
ค่ะ จริงใช่เราก็ช็อปออนไลน์กันไปก็ได้เนาะใช่ไหมนี่แม่เดี๋ยวจะเปิดรับฝากร้านของใช้แม่และเด็กนะคะเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่ง
ค่ะ น่ารัก ช่วยกัน
งานนี้โน้ตพิเศษถูกใจนอกจากนี้นะคะล่าสุดก็ยังมีคนบันเทิงอีกคู่หนึ่งที่บริจาคเช่นเดียวกันนั่นคือคุณพุทธกับคุณจุ๋ยนี่ก็
ค่ะ
3,500 ชิ้นเพราะฉะนั้นพ่อค้าแม่ค้าขาถ้าเกิดสมมุติว่าอะไรที่พอช่วยเหลือกันได้กำไรนิดๆหน่อยๆแล้วก็ช่วยกันไปเนาะให้เราพยุงกันอยู่รอดกันไปได้เนาะ
ใช่ เนาะ คือ อย่างน้อยเวลาเราขายไปเราก็รู้สึกว่าหนึ่งส่วนก็คือได้บุญกันไปด้วยอะไรเงี้ยแต่ไม่ต้องไปสงสัยเขาไปหามาจากไหนอ่ะเพราะเขาก็ซื้อมา
ใช่ บวก2เท่า3เท่าอย่างเงี้ยไม่เอาคุณ
ก็ว่ากันไปเอาโกรธแทนนะคะ
อัปเดตข่าวการกิจกรรมอะไรนะคะใครจ้างใครไปทานข้าวอุ้ยตายแล้วเราต้องอัปเดตนะคะคุณ
อุ๊ย อุ๊ยดีจังเลยกำลังหิวเลยอะค่ะ
อุ้ย
<laughs> เอาล่ะคุณผู้ชมยังไงก็ตามติดตามเราด้วยนะคะดาราเดลี่
<laughs> ค่ะ
Official กดไลค์กดแชร์ด้วยนะ